สวัสดีครับ วันนี้เจอต้องเหมือนเดิม ช่วงลิ้นจระเข้มาแล้ว เออ วันนี้เดี๋ยวพาไปกินของ ตอนเนี้ยอยู่ที่ตลาดศรีวนิชดินแดง มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากกินมากเลยคือก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟกันดีกว่า เสียงรถดังหน่อย แดดสองหน้าด้วย เดี๋ยวเดินไปตลาดเดี๋ยวเดินเข้าซอยตลาดศรีวนิชเดี๋ยวไปหาของ option เสริมก่อน เดินเข้าไปตรงท้ายๆ ตรงแถวๆใต้ทางด่วนน่ะ จะเจอโตเกียว เดี๋ยวเราไปกินโตเกียวกัน เราไปซื้อโตเกียวกินกันดีกว่า option เสริม นี่นะเดินเข้าซอยตลาดศรีวนิชมานะ นี่ร้านเย็นตาโฟอยู่นี่ ซ้ายมือเลย นิดเดียว เดี๋ยวเราลองชิมกัน เดี๋ยวผมเดินไปข้างหลังก่อน อ้าวฝนปล่อยๆ ฝนตกแดดออกอีกกู เออ ข้างหลังจะมีร้านโตเกียวอยู่ มีป้าขายอยู่ ป้าป้าขายโตเกียว นี่เลยเราเจอแล้วร้านโตเกียว เอาโตเกียวสองอันครับ เอา เอา เอาใส่ เอาใส่พริกไทยแหละสองอัน ใส่พริกไทยด้วยสองอัน ก็เดินมาสุดทางใต้ทางด่วนแล้ว ทางใต้ทางด่วนก็จะมีพวกข้าวแกง มีปลาเผาแล้วก็มีผลไม้นะ โอเค แต่เรานี่ได้โตเกียวมาสองอัน อันละสิบบาท ไส้กรอกเป็นชิ้นเลยนะ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปหา option เสริมกันต่อ ตรงข้ามร้านโตเกียวมีลูกชิ้นทอดด้วย เออ ร้านลูกชิ้นทอดมีเกี๊ยวทอดด้วย เออ เกี๊ยวทอดถุงเท่าไหร่ครับ เอาเกี๊ยวทอดถุงหนึ่งครับ เราได้เกี๊ยวทอดมาถุงละสิบบาท เออ ถุงละสิบบาท ไม่มีน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราไปกินกับเย็นตาโฟกันดีกว่า ไป เรามุ่งหน้าไปร้านเย็นตาโฟกัน นี่ก็กำลังมุ่งหน้าเดินทางกลับไปหน้าปากซอยตลาดศรีวนิชนะ เออ แล้วมันมีสิ่งหนึ่งเว้ย ผมเห็นเขาต่อคิวเขาต่อคิวกินกันน่ะ เจอนี่ก็ห้าม ห้ามไม่ได้จริงๆนะ หน่อไม้หมดยังครับ
หน่อไม้มีอยู่ชิ้นเดียวค่ะ
เอาหน่อไม้ เอาสองชิ้นได้ไหมเอาหน่อไม้ชิ้นหนึ่งกับกุ้ยช่ายชิ้นหนึ่งอ่าฮะ คิดว่าสิ่งนั้นคือกุ้ยช่ายเหรอ มันไม่ใช่เว้ย มันคือนี่ข้าวเหนียวหมูทอด เอ๊ะผมรู้แล้วว่าทำไม ว่าทำไมเขาต่อแถวเขาเขาต่อแถวกัน เออ ห่อละยี่สิบ อืม ข้าวเหนียวหมูทอดห่อละยี่สิบ เดี๋ยวเราลองลองซื้อไปกินกันสองอย่างยี่สิบห้าเอง มา เดี๋ยวเราลองดูกัน นี่ดู ก็จะมีเขียนหนึ่งหนึ่งอย่างยี่สิบบาท ถ้าพิเศษก็สามสิบถ้าสองอย่างยี่สิบห้า สองอย่างพิเศษก็สามสิบ สามอย่างสามสิบ พิเศษสี่สิบ เออ น่ากินนะเนี่ยเดี๋ยวเรา ลองซื้อ ใส่สักสองอย่างเนาะ อืม
ค่ะไหนคะ
อันไหนหมูมาครับอันนี้หมูป่ะ
อันนี้หมูอย่างเดียวค่ะ อันนี้ไก่หมดเลยค่ะ
นี่ไก่หมดเลยเหรอ
ค่ะ
เอา เอาหมูอ่ะ
ห่อเดียวนะคะ
ใช่ใช่ห่อเดียว
ค่ะ
อ่าฮะ ขอพริกด้วยได้ไหม
ค่ะ
ผมก็ได้มาแล้วข้าวเหนียวหมูทอดสามสิบบาทเออแล้วขอพริกเข้ามาด้วยพริกปลอม เออโอ้โหเท่าไหร่แล้ววันเนี้ยกู เดี๋ยวกันนะ อันนี้ โอ้โหเยอะนะเนี่ยหมดไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ มีข้าวเหนียว มีเกี๊ยว มีกุ้ยช่าย มี โตเกียว <laughs> หมดไหมเนี่ย แล้วกินก๋วยเตี๋ยวต่อด้วยนะมา ลุยกันหมดไม่หมดลองดู เกี๊ยวทอดสิบบาทข้าวเหนียวหมูทอด ข้าวเหนียวหมูทอดสามสิบ สี่สิบบาท โตเกียวยี่สิบบาทหกสิบบาทแล้ว กุ้ยช่ายยี่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบแล้ว เออ แปดสิบแล้วไปกันดีกว่าอย่าอยู่นาน อยู่นานเดี๋ยวหมดตัวนะตลาดศรีวณิชเนี่ยเออ ไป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  เออ ไปไปไปอยู่นานเดี๋ยว เดี๋ยวชีวิตเสียหลัก โอ้โหหน้าปากซอยนี่มีขนมหวานด้วยอยากนะเนี่ย เดี๋ยวตัดใจก่อนซัดเย็นตาโฟก่อนดีกว่า เอาละเราเดินมาถึงร้านเย็นตาโฟแล้ว ทรงเครื่องลูกชิ้นรวมปั๊บ ปั๊บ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  โอเค น่ากินอยู่นะ เออ สั่งมาแล้วฮะสั่งมาแล้ว วุ้นเส้นเย็นตาโฟต้มยำเออสั่งมาแล้ว ก็ร้านออกจะโบราณโบราณหน่อย อืม แต่ของกินผมมาเพียบเลย มา ดูดิ บรรยากาศภายในร้านโบราณวะล่ะ มีหมูเต๊ะด้วย หมูเต๊ะนี่น่าสนใจนะเนี่ยเดี๋ยววันหลังเรามากินหมูเต๊ะกันดีกว่า วันนี้เราน่าจะ เราน่าจะตังหมดแล้วล่ะ อันนี้เขาเจ๋งก็คือมีเขามีน้ำชาฟรีด้วยนะเออ เออเขาเขามีน้ำชาน้ำแข็งด้วยโอเค ดูนี่นี่คือหนึ่งมื้อนะเนี่ย นี่ เห็นไหมวุ้นเส้นเย็นตาโฟต้มยำ เสริมด้วยเกี๊ยวทอดไปซื้อมาจากข้างในนะ กุ้ยช่ายยี่สิบ โตเกียวอีกสองอัน ข้าวเหนียวหมูทอดอีกหนึ่งห่อ ถามคำเดียวจะหมดเมื่อไหร่ ไออาหารน่ะหมดหรือเปล่าไม่รู้แต่เงินกูเนี่ยหมดอืม มา เดี๋ยวเราปรุงกันก่อน น้ำตาลเราไม่ต้องหรอกมั้งเดี๋ยวเราใส่พริกเลย น้ำตาลช่วงนี้งดๆหน่อยนะ อืม พริกหนักๆก่อนหนึ่งช้อน เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ลองชิมก่อนดีกว่า ชิมก่อนเดี๋ยวเสียหลัก อืม เดี๋ยวชีวิตเสียหลัก เดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อน อืม เยี่ยมเลย อร่อย เผ็ดแล้วเดี๋ยวเราใส่ครึ่งช้อนพอเขาปรุงมาเผ็ดแล้วใส่ครึ่งช้อนพอ คือ การกินเย็นตาโฟสำหรับผมแล้วนะ สิ่งที่ต้องใส่คือ พริกดอง พริกดองน้ำส้ม สองช้อน สองช้อนพริกหนักๆหน่อย น้ำส้มไม่น้ำส้มไม่เน้นเน้นพริก น้ำปลาหน่อยนึง ตามร้านนี่ ตามร้านเย็นตาโฟขาดไม่ได้เลยตามร้านก๋วยเตี๋ยวพวกเย็นตาโฟพวก ก๋วยเตี๋ยวหมูอะไรอย่างเงี้ย คือ ถั่ว ถั่วนี่ของชอบของครอบครัวเลย สองช้อน สามช้อน ช้อนเล็ก อืม โอเค หลังจากปรุง รสชาติที่เราต้องการแล้ว กระหน่ำสิ รออะไรอ่ะ เกี๊ยวทอด ไปชิมเกี๊ยวของเขาอ่ะ อร่อย อืม อืม เย็นตาโฟเจ้านี้รสเด็ดจริงๆ ก็เกี๊ยวลงไปแช่น้ำก่อน เย็นตาโฟร้านนี้ผมแนะนำเลยนะอร่อย เลือดด้วย เลือดเขาก็ทำดีนะเลือดเลือดเลือดได้เลยอร่อย เคี้ยว
พี่สั่งอะไรนะฮะใหญ่โต
นี่เลย ปลาแผ่นเขาเรียกอะไรวะ เออแหกขึ้นหรืออะไรวะไม่รู้ว่ะ พิมพ์ด้วย อืม เหมือนเขาทำเองเลยนะลูกชิ้นปลาเนี่ย
ของใครเอ่ยยกมือขึ้น ของของหนูเปล่า ได้เปล่า
อืม ลูกชิ้นปลาอร่อยอ่ะ อืมไอปลาแผ่นอะไรเนี่ย
เอาเกี๊ยวเปล่าจาน
อืม มีอะไรอีกวะ เดี๋ยวดูก่อน มีลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นกุ้ง โอ้โห ลูกชิ้นกุ้งโคตรเด็ดขาด อร่อยเด็ดขาด ตามติดด้วย อะไรวะ เนี่ยลูกชิ้นอะไรวะจำไม่ได้วะ ลูกชิ้นแคะเออลูกชิ้นแคะ ต้องมี หืม ลูกชิ้นแคะก็ดี สิ่งหนึ่งที่เย็นตาโฟขาดไม่ได้เลยนะ ปลาหมึกกรอบ กินกับพริกดองนี่อื้อหือ สุดๆ หืม ปลาหมึกกรอบทีเด็ดเลย ไม่ได้กินนาน ปลาปิดด้วยลูกชิ้นปลาเหมือนเขาทำเองเลยอ่ะอืม มันมีฟองอากาศด้วย ชิ้นปลาหนึบหนึบ หนึบหนึบชัดเจน ไก่เนี่ย เขาเรียกอะไรไม่รู้อะแต่ว่าผมชอบมากเลยอันเนี้ยอืม อร่อยเจ้าเนี้ยทีเด็ดเลย โอเคเดี๋ยวเรารีบโม่กันให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเรากินอย่างอื่นต่อเดี๋ยวเราลองเทสอย่างอื่นต่อด้วย แต่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอร่อยมาก นี่เลยเดี๋ยวเราจัดหนักจัดเต็มกับข้าวเหนียวหมูทอดด้วย แหม เนี่ยสามสิบบาทอะเยอะปะล่ะสามสิบบาทอย่างเยอะอะ อืมเดี๋ยวเราลองชิมกัน จับจับดูข้าวเหนียวดีนะข้าวเหนียวนุ่มมากเลยอะสามสิบบาทเนี่ยหมูเยอะด้วยเออ แล้วกูจะกินหมดไหมเนี่ยปัญหา อืมอืม เอาพริก อืม พริกทอดอร่อย อืม หมูจะหมูก็จะเป็นหมูแบบ จะมีเนื้อกับสามชั้นนะรวมกันอืม มันมีสองอย่างอยู่ในนั้นอ่ะเขาก็เลยคิดคิดสามสิบบาท อืม หมูดีอ่ะ หมูชิ้นใหญ่ด้วยอืม ผมว่าเจ้านี้ก็ทำอร่อยนะ อร่อยกว่า เจ้าเจ้าที่มันถูกๆอ่ะอืม เอ๊ะไม่ใช่ไอ้เจ้าที่ผ่านๆมาที่ผมเคยกินอ่ะที่มาสามสิบบาทเหมือนกันเลย เจ้านี้อร่อยเลยเยอะมากเลย อันนี้อันนี้น่าจะเป็นพริกปลอม ผมไม่ปลอมดูเหงื่อ จ้ำตรงกากๆเนี่ย ข้าวเหนียวกากๆเนี่ยอร่อย อืม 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 หมูปิ้งอันเนี้ยไม่ไม่หมู หมูทอดข้าวเหนียวเนี้ย ผมว่าแนะนำเหมือนกันนะอร่อย อร่อยมากอืม ราคาก็ไม่แพงด้วยแล้วก็อร่อยด้วย เรารีบกินให้หมดเดี๋ยวเราไปกินกุ้ยช่ายต่อ นะ เดี๋ยวเราสอยสอยกุ้ยช่ายกันต่อ กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายตลาดศรีวณิช จะรสชาติเป็นยังไง จะกรอบนอกจะนุ่มในไหม นี่ กุ้ยช่ายทอด อืม รสชาติก็ดีนะ รสชาติใช้ได้ อืม เดี๋ยวลองหน่อไม้ก่อน อืมหน่อไม้ก็ดี พอพอรีบโม่ เอาให้จบ เอาให้จบในรุ่นเรา รสชาติจะเป็นกุ้ยช่ายมาตรฐานเลยนะอืม ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เท่าไหร่ รสชาติโอเคอยู่ มาเดี๋ยวเราโตเกียวให้ดูโตเกียวอันละสิบบาท มันจะมีชนิด ใส่ซอสด้วยกับพริกไทย มีชนิดใส่ซอสกับพริกไทยกับกับเปล่าๆไม่ได้ใส่ซอสกับพริกไทยอืม คือที่มันคุ้มก็คือ ไส้กรอกหนึ่งอันเลยไส้กรอกหนึ่งอันเลยนะเออ เนี่ยเต็มอันเนี่ยเต็มเต็ม อืม กัดไปเนี่ยไส้กรอกเห็นเห็น ความอร่อยก็ รสชาติโอเค เหมือน ตั้งแต่อารมณ์โตเกียวนั่งเรือนนะ อืม เป็นแป้งโตเกียวนั่งเรือนอะแต่พิเศษก็คือไส้กรอกเต็มอันอะสิบบาท หนังกรอบด้วย แล้วก็มีซอสมีพริกไทยเพิ่มรสชาติ อร่อยใช้ได้ เอาละคลิปตลาดศรีวานิชเราก็ประมาณนี้แหละอาจจะเสียงดังหน่อยเพราะอยู่ริมถนนเออประมาณนี้นะ ผมแนะนำเลยเย็นตาโฟ เย็นตาโฟแล้วก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูทอด มาต้องมามาต้องเอาอ่ะอืมเย็นตาโฟอร่อยมาก ราคาไม่แพงด้วยห้าสิบบาทพิเศษหกสิบเออ แล้วก็ยิ่งข้าวหมูทอดข้าวเหนียวหมูทอดนะสามสิบบาทไม่แพงอร่อยด้วยเออ อ่ะคลิปตลาดศรีวานิชเราก็จะประมาณนี้แล้วเราจากลากันไปด้วย ร้านขนมหวานไม่รู้มีขนมต้มหรือเปล่าเออ ส่วนชิมไม่ชิมแล้วนะไม่ไหวแล้วกินแล้วแน่นเออ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันด้วยกดไลค์กันเยอะๆ ไปละเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย เป็นไงร้านขนมน่ากินปะล่ะ ฟักทองเชื่อมเนี่ยน่ากินนะแต่เป้าหมายผมอะขนมต้มที่อยู่ทางนู้นเออ นี่ขนมต้ม ขนมต้ม ต้มขนมต้มปะ
ใช่ใช่ใช่
ขายไงครับ
ลูกละห้าบาท
เอาสามสิบครับ เอาละไปจริงๆแล้ว บ๊ายบายไม่กินให้ดูนะ แต่ถ้าทานจะอร่อยอ่ะคนซื้อเยอะมากเลยรอคิวโคตรนานเลยเออ ไป ไปละบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้า